ต้มยำกระดูกหมูรสแซ่บ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับบ่าวโซ ชาแนล เช่นเคย วันนี้เราจะมาทำนี่ครับ ต้มยำกระดูกหมูนะ นี่เครื่องปรุงก็มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูด มีหอมแดง ก็มีพริก มีมะเขือเทศ ที่เหลือก็เป็นพวกผักชีแล้วก็ต้นหอมนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาหั่นพวกตะไคร้แล้วก็ข่าก่อนนะ หั่นมะกรูดออกก่อน หอมเดี๋ยวค่อยใส่ตอนหลังนะครับ หั่นเลยครับ เรียบร้อย ใส่ก็ตะไคร้ หั่นเฉียงๆได้เลยนะครับตะไคร้ต้นมันจากนั้นเราก็ต้มน้ำก่อนเลยครับ ใส่น้ำลงไปสัก2ถ้วยตวงนะครับนะ เพราะว่าผมใช้หมูประมาณ3ขีด ผมจะใส่เกลือลงไปเลยนะ ตั้งแต่ตอนแรกเลยประมาณ1ช้อนชา ก็ใส่ตะไคร้กับข่าลงไปก่อน โอเค ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็ไปล้างหมูก่อนครับ เราก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ก็เติมน้ำ เราใส่เกลือมันก็จะได้ช่วยล้างพวกคราบเลือดคราบอะไรให้มันขาวนะครับเราก็ล้างไปเลยเติมน้ำออกแล้วก็ล้างหมูน้ำเปล่าสักรอบหนึ่งครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราก็รอน้ำเดือดแล้วเราก็จะไปต้มครับ ก็น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะ พอน้ำเดือดก็ใส่กระดูกหมูลงไปโอเค โอเค ถึงตอนนี้เราไม่ต้องคนนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ คาว เราก็คนให้มัน กระดูกมันจม ครับ แล้วก็ ผมจะใส่ใบมะกรูดลงไปตอนนี้เลย นี่ ประมาณ 3-4 ใบนะครับฉีกเอาก้านมันออก ระหว่างรอหมูสุกผมก็นี่ ตำพริกเลย ใส่ลงไป วันนี้ขอเผ็ดๆหน่อย เอาพอให้มัน หยาบๆนะครับไม่ต้องละเอียด นี่ครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ตอนนี้ก็น้ำเริ่มเดือดแล้ว มีฟองแล้วก็ตักฟองออก นี่ผมก็จะใส่หอมแดงนี่ครับ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยใส่ลงไปเลย ก็เดี๋ยวรอให้หมูมันสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงครับ หลังจากต้มมาสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนนะ ผมก็มาดูว่าหมูมัน เปื่อยหรือยังนะยัง มันเริ่มสุกแล้วครับแต่ว่ามันยังไม่เปื่อยเท่าไหร่นะแล้วก็น้ำมันก็แห้งแล้ว ตอนนี้ผมก็ขอเติมน้ำนิดนึงมันแห้งแล้ว นะ แล้วก็ เดี๋ยวจะต้มต่อสักประมาณ15 นาทีนะครับ เพื่อให้มันเปื่อยกว่านี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาปรุง ก็ตอนนี้หลังจากที่เราต้ม ต่อมา15 นาทีแล้วเนี่ยผมมาดูแล้วมันก็ หมูเริ่มสุกแล้วเพื่อน เราก็มาปรุงกันเลยครับ นี่ ใช้ น้ำมะขามเปียกนะ สัก2 ช้อนโต๊ะ หอม น้ำมะนาวครับ2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำปลาครับ บีบไปเลยน้ำปลาสัก 3-4 ช้อนโต๊ะนะ ผมใส่3ก่อน ยังไงเดี๋ยวก็ค่อยมาปรุงอีกรอบหนึ่ง น้ำตาลทรายครับ ประมาณ สัก1ช้อนโต๊ะ อ่ะ คนดู แม่หอมมาก ก็ตามด้วยพริกที่โขลกไว้ครับใส่ลงไปเลย พริกเนี่ยตามใจ เพื่อนๆเลยนะใครชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดก็ได้ตามสบายสีสันมาแล้วครับ ต้มแซ่บผม นะ อันนี้แล้วแต่คนนะไม่ใส่ก็ได้นะผงปรุงรส ผมใส่สักครึ่งช้อนชา ขอชิมนิดนึง แซ่บมาก ขอเติมน้ำปลานิดนึง โอเค ร้อยก็ นี่มะเขือเทศครับวันนี้ผมมีมะเขือเทศลูกเล็กก็ใส่ลงไปเป็นไร ตามด้วยผักชีแล้วก็ต้นหอมผักชีฝรั่งนะครับโรยเลย เรียบร้อย ปิดไฟ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยครับ เสร็จแล้วก็มาตักใส่ถ้วยเลยครับมา น่ากิน ใส่ลงไป น้ำนิดนึง โอเค ครับ ก็ ผมก็โรยผักชี โรยหน้าหน่อย เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยครับนี่ครับ ต้มยำกระดูกหมูนะครับนี่ ก็ ลองไปทำดูกันนะครับเพื่อนๆนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะมาทำอะไรกินกันอีกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ